ครับวิธีหว่านเนาะครับเนาะ ที่หว่านข้าว หน้าบึงนะครับ หน้าปังบ่คือหน้าปี หน้าปังนี่ต้องปั่นต้องปั่นก่อนนะครับ จึงหว่านนะครับ เราจึงจะแนมเห็นเมล็ดข้าวนะครับ พี่นาปีนี่เราหว่านก่อนนะครับหว่านก่อนรถจั่งมาปั่นนำก้นนะครับ ประมาณสามไร่นะครับอยู่นี่ ประมาณสามไร่นะครับ เนื้อที่ทั้งหมดประมาณสามไร่ หว่านช่วงมกรานะครับ จะไปเก็บเกี่ยวบ่เกินเมษานะครับนี่ จะไปเก็บเกี่ยวบ่เกินเมษานะครับ เดือนเมษาได้เก็บเกี่ยวแท้นะครับ เก็บผลผลิตกันแน่นอนนะครับบ่เกินเมษาหา ปลายเมษานะครับ จะเข้าหาพฤษภานะครับได้เกี่ยวแท้ครับข้าว ข้าวนาปังครับ จะใช้เวลาอยู่ประมาณ เกือบเก้าสิบวันนะครับ หากว่าเขามาชมคลิปนี้ดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมนะครับ ก็คือช่องนักล่าเห็ด Channel มื้อนี้บ่ได้ล่าเห็ดพี่น้องเอ้ย ความเป็นอยู่นะครับ สู้เพื่อปากเพื่อท้องพี่น้องเอ้ย สู้เพื่อปากเพื่อท้องนี่ฮะพี่น้องมาหว่านข้าวซอยกันนะครับ หว่านข้าวหว่านน้ำซอยกัน พี่รถไถนี่เพิ่นจ้างนะครับจ้างมาปั่น เนื้อที่ก็ประมาณสามไร่นะครับอยู่นี่นะครับ เป็นอ่าของอ่ามูลนะครับมรดกตกทอดของ พ่อตานะครับ พอดี ลุงเพิ่น พามาเฮ็ดนะครับ ว่าหั้นก็ได้เฮ็ดไปแล้วนะครับ เกี่ยวเก็บเกี่ยวไปแล้วนาปีแต่ว่าน้ำท่วมนะครับอยู่แถวนี้เพราะว่ามันเป็นริมบึงนะครับเห็นบ่ครับมันเป็นบึง เป็นอ่างกระทะนะครับ เป็นแอ่งกระทะ น้ำมูลน้ำชีนะครับ ต้องท่วมนะครับ นี่นะครับนี่ข้าว พันธุ์ข้าวนะครับที่เราจะมาหว่าน ครับต้องแช่น้ำไว้ สองคืนนะครับ แช่น้ำไว้สองคืน โอ้ยแก่เสือแซ่เลยเนาะลูกพี่
โอ้ยฮ้อนนะบ้านนี่
โอ้
ของแท้
จะยกได้บ่ล่ะ อ่าก็
มีแต่มาไล่สดอะไรสดได้ไหม
ว้าย
ไล่สดเบิ่ง
ไอ้โทษแบบนี้
เออ
อ่าแล้วล่ะครับเพิ่นปั้นแล้วล่ะครับ
เออแล้วแล้วล่ะขึ้นฟังขึ้นเสียล่ะ
เออพอได้สมมาวานนี่
เออ เขาอีหยังบ่เขาเป็นกระโตกเขาอีหยัง
เป็นตาออกอยู่บ่ยาย
ทำกันนะกับเขากูก็บ่อันนี้
เป็นตาออกดีบ่
กันหังไข่บ่เขากูแน่อยู่ดอกคือสั่นใสกลัวกู
เพราะว่าตอนไปมาเดี๋ยวเช้าแกบออกว่าซะ
เออเศร้าแก็บเอาว่าซั่นก็เศร้าแก็บออกคือกัน
แบบหลาย
เออแบบหลาย เศร้าแก็บออกเบิ่งบ่เป็น
เหลืออยู่นี่เหลืออยู่นี่ ผ่อนถังเด้อสองถังเท่านั้นเหลือให้หนึ่งบัดนี้นี่ เป็นตาพ่ออยู่บ่ล่ะ นะครับ ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักหุ้นส่วน เราถือ กันมาเป็นหุ้นส่วนกันนะครับ ที่เขามารับชมคลิปนะครับ ช่องนักล่าเห็ด Channel ผมก็ ขอยุติคลิป การหว่านข้าว ลงเพียงแต่เท่านี้นะครับเนาะ นี่นะครับ บ่ตายก็ดิ้นกันไปนะครับ ชีวิตนี้ต้องสู้ต้องดิ้นรนนะครับ เพื่อปากเพื่อท้องนะครับเนาะ บ่ว่าผู้ใดนะครับ มีภาระหน้าที่ มีลูกมีเต้าให้ดูแลนะครับ เลี้ยงลูกเลี้ยงบ่ใหญ่จักเทื่อนะครับ นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติลงเพียงแต่เท่านี้ สวัสดีครับ